สวัสดีจ้า วันนี้ป้าเภาจะพามาดูการล้างกระชายกันนะคะ เขาจะใช้เครื่องปั๊มน้ำนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้แรงดันของน้ำแรงๆค่ะ ดินที่เกาะกระชายถึงจะออกนะคะ จะไล่ฉีดน้ำเป็นกอๆไปค่ะ จนฝ่าขี้ดินที่เกาะในกอกระชายจะออกหมดนะคะ และเห็นว่าสะอาดดีค่ะ อันนี้คือกระชายที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ
เหมือนจริงเลย
เดี๋ยวเราจะนำไปเตาะนะคะ อันไหนที่เป็นกอก็จะตกแต่งให้สวยค่ะ อันไหนที่ไม่ค่อยเป็นกอนะคะ เราก็จะเด็ดให้มันเป็นกิ่งๆนะคะ <laughs> เขาเรียกกิ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ตรงนี้กอจะสวยมากๆเลยนะคะ ฝากกดติดตามให้ป้าเภาด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ